หลังจากที่มีการกำหนดแผนการผลิตรวมกันไปแล้ว ในลำดับถัดไปที่จะต้องทำก็คือการวางแผนจัดตารางการผลิตหลัก หรือ Master Production Scheduling ครับ โดยบทบาทของการจัดตารางการผลิตหลัก เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องมาจากการวางแผนการผลิตรวม ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการทางธุรกิจที่ถูกกำหนดขึ้นมา เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทาน ในระดับที่เป็นรายละเอียด ซึ่งในกระบวนการนี้ แผนการผลิตของแต่ละผลิตภัณฑ์ จะถูกกำหนดในรูปแบบของตารางการผลิตหลัก เพื่อบ่งบอกปริมาณ และเวลาในการผลิตผลิตภัณฑ์แต่ละประเภท ตารางการผลิตหลักจะกำหนดจำนวนของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดที่จะต้องทำการผลิตให้แล้วเสร็จตามช่วงเวลาต่างๆ ตารางการผลิตหลักนี้จะถูกนำไปกำหนดแผนการสั่งซื้อวัตถุดิบและชิ้นส่วนชนิดต่างๆ จากพ่อค้าภายนอก และกำหนดตารางการผลิตสำหรับชิ้นส่วนที่จะทำในโรงงาน เพื่อให้แผนการดังกล่าว สอดคล้องกับวันกำหนดส่งผลิตภัณฑ์ที่ได้กำหนดไว้ในตารางหลัก นอกจากนี้ในการจะกำหนดตารางการผลิตหลักฝ่ายวางแผนจำเป็นต้องมีการนำแผนดังกล่าว ไปวางแผนในการใช้กำลังการผลิตขั้นต้นก่อน เพื่อจะได้ทราบว่ากำลังการผลิตที่มีอยู่นั้น เพียงพอที่จะดำเนินการผลิตตามตารางการผลิตที่วางไว้หรือไม่ ซึ่งโดยปกติแล้ว ตารางการผลิตหลักจะสามารถนำไปใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ได้ตรวจสอบแล้วว่าปริมาณการผลิตที่กำหนดไว้ในตารางการผลิตหลักของสินค้าต่างกันไม่มากไปกว่าความสามารถของโรงงานที่จะทำการผลิตได้นั่นเองครับ วัตถุประสงค์การจัดตารางการผลิตหลัก หรือ Master Production Scheduling หรือย่อว่า เอ็ม พี เอส เป็นการจัดทำแผนการผลิตที่ระบุเจาะจงลงไปว่า จะทำการผลิตชิ้นงานอะไรจำนวนเท่าใด และจะต้องเสร็จสมบูรณ์เมื่อใด โดยทั่วไปมักจะทำการจัดตารางการผลิตหลักเป็นรายเดือนหรือรายสัปดาห์ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการผลิตนั้นๆ โดยข้อมูลความต้องการสินค้าที่จะนำมาใช้ในการวางแผนการผลิตหลัก จะมาจากคำสั่งซื้อของลูกค้า ประกอบกับค่าการพยากรณ์ยอดขาย โดยในการวางแผนการผลิตหลักจำเป็นต้องทราบข้อมูลความต้องการสินค้า ทั้งในแง่ปริมาณและวันกำหนดส่งมอบอย่างชัดเจนครับ การวางแผนการผลิตหลักมีความเกี่ยวข้องกับการวางแผนการผลิตรวมโดยตรง เนื่องจากความต้องการสินค้าทั้งหมดที่ปรากฏในตารางการผลิตหลักจะต้องสอดคล้องกับการวางแผนการผลิตรวมที่วางไว้ จากตารางจะแสดงให้เห็นแผนการผลิตรวมของสินค้ากลุ่ม A ที่ประกอบด้วยสินค้า สี่ รายการ ได้แก่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม และ เอ สี่ จะเห็นได้ว่าแผนการผลิตของสินค้ากลุ่ม A เดือนตุลาคมเป็น สองหมื่น ชิ้น ซึ่งแผนการผลิตนี้เมื่อแตกมาเป็นความต้องการรายสัปดาห์ของเดือนตุลาคมในแผนการผลิตหลักแยกตามรายการสินค้า พบว่าผลรวมของความต้องการสินค้ากลุ่ม A สี่ สัปดาห์ในทุกรายการ จะเท่ากับแผนการผลิตที่วางไว้สำหรับเดือนตุลาคม ทั้งนี้ในการแตกแผนการผลิตรวมมาเป็นความต้องการแยกตามรายสินค้า ในแผนการผลิตหลักจะอาศัยข้อมูลจากคำสั่งซื้อจริงของลูกค้าที่มีเข้ามาร่วมกับการพยากรณ์การขายที่มีความละเอียดและถูกต้องมากขึ้น ในการวางแผนการผลิตหลักนั้น ข้อมูลเบื้องต้นที่จำเป็นต้องใช้ประกอบด้วย หนึ่ง แผนการผลิตหรือ Production Plan สำหรับแต่ละกลุ่มสินค้า เพื่อให้มั่นใจว่าปริมาณความต้องการของสินค้าทุกรายการ ในแต่ละกลุ่มไม่เกินแผนการผลิตที่วางไว้สำหรับสินค้ากลุ่มนั้นๆ สอง. การสั่งซื้อจากลูกค้าหรือ Customer Order ที่ได้รับ และประมาณการขายสินค้าแต่ละรายการ ที่ได้ทำการพยากรณ์ไว้ ทั้งนี้เพื่อให้สามารถประมาณความต้องการสินค้าแต่ละรายการได้อย่างเหมาะสม และ สาม. ระดับของสินค้าคงคลัง หรือ Inventory Level ในการวางแผนการผลิตหลัก ข้อมูลระดับสินค้าคงคลังของสินค้าแต่ละรายการ จะช่วยให้องค์กรทราบสถานะ และปริมาณของสินค้าแต่ละรายการที่มีอยู่ และทำให้สามารถวางแผนการผลิตเพิ่มได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสม หลังจากนำข้อมูลเหล่านี้มาผ่านกระบวนการวางแผนการผลิตหลัก โดยคำนึงถึงข้อจำกัดด้านกำลังการผลิต ผลที่จะได้จากการวางแผนการผลิตหลัก จะเป็นเสมือนแผนที่ขับเคลื่อนให้องค์กร และกระบวนการทำงานสามารถดำเนินไปได้ โดยผลที่จะได้จากการวางแผนการผลิตหลักประกอบด้วย หนึ่ง. ความต้องการการผลิตสำหรับสินค้าแต่ละรายการ ในแง่ของปริมาณและเวลา หรือ Master Production Quantity and Time สอง. ประมาณการปริมาณสินค้าคงคลัง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือ Projected Inventory และ สาม. ปริมาณสินค้าคงคลังที่ยังไม่มีลูกค้าสั่งซื้อ หรือ Available to Promise สำหรับการกำหนดขอบเขตของเวลาในการวางแผนการผลิตหลัก ควรจะครอบคลุมเวลาที่นานที่สุดที่จำเป็นต้องใช้ในการจัดหาวัตถุดิบ หรือชิ้นส่วนที่ใช้ในการผลิต ดังนั้น จากภาพนี้จะเห็นชิ้นส่วน G จะต้องสั่งล่วงหน้ามาถึง สิบสอง สัปดาห์ ซึ่งหมายถึงหากเราต้องการผลิตสินค้า A ในต้นสัปดาห์ที่ สิบสาม เราจะต้องสั่งวัตถุดิบ G ตั้งแต่สัปดาห์ที่ หนึ่ง ดังนั้น ในการวางแผนการผลิตหลัก จะต้องครอบคลุมไปถึงสัปดาห์ที่ สิบสาม เพื่อให้สามารถสั่งวัตถุดิบ G ได้ทัน หากเราวางแผนล่วงหน้าไปแค่ สิบ สัปดาห์ เราต้องการสินค้าในต้นสัปดาห์ที่ สิบ เราสั่งชิ้นส่วน G ก่อนหน้าเวลาปัจจุบันไป สาม สัปดาห์สำหรับกรณีนี้ ผู้เรียนคิดว่าเราสั่งวัตถุดิบ G ได้ทันการใช้งานหรือไม่ครับ สำหรับกรณีนี้ หมายถึงเราจะไม่สามารถสั่งชิ้นส่วน G ได้ทันการใช้งานนั่นเองครับ เมื่อทราบถึงขอบเขตของเวลาในการวางแผนการผลิตหลักแล้ว ต่อมาเรามาศึกษารั้วเวลาในการวางแผนหรือ planning time fence กันครับ ในการวางแผนการผลิต นอกจากจะพิจารณาระยะเวลาที่ทำการวางแผนแล้ว ผู้วางแผนยังต้องคำนึงถึงรั้วเวลาในการวางแผนด้วย รั้วเวลาในการวางแผนจะแบ่งระยะเวลาในการวางแผนออกเป็น สาม โซน เริ่มจากโซนที่ หนึ่งกำลังการผลิตและวัตถุดิบต่างๆ ได้จัดสรรให้ถูกออเดอร์แต่ละออเดอร์แล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโซนนี้จะมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อค่าใช้จ่าย การสั่งซื้อวัตถุดิบและเริ่มต้นดำเนินการกับรายการระดับต่ำจะอยู่ในโซนที่ สอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะมีผลต่อค่าใช้จ่าย การวางแผนในอนาคตจะอยู่ในโซนที่ สาม โดยที่การเปลี่ยนแปลงกับตารางการผลิตหลักจะไม่มีผลกระทบต่อการวางแผนวัสดุระดับล่าง หรือกำลังการผลิต Demand Time Fence ในช่วงเวลานี้ ตารางการผลิตหลักจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การวางแผนต้องพิจารณาจากความต้องการจริงของลูกค้า ส่วน Planning Time Fence ภายในช่วงเวลานี้ ตารางการผลิตหลักสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ต้องผ่านการพิจารณา จาก Planner การวางแผนต้องพิจารณาจากความต้องการจริงของลูกค้าไปพร้อมกับการพยากรณ์ หัวข้อต่อมาคือ Multi-Level Master Scheduling เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเชื่อมโยงการผลิตชิ้นส่วน และการประกอบผลิตภัณฑ์สุดท้ายเข้าด้วยกัน เช่น บริษัทที่ผลิตคอมพิวเตอร์ อาจกำหนดให้มีตารางการผลิตหลักสำหรับชิ้นส่วนที่สำคัญ เช่น Central Processor Unit Memory Board และส่วนประกอบอื่น ๆ และกำหนดให้มีตารางการประกอบขั้นสุดท้ายสำหรับคอมพิวเตอร์แต่ละรุ่น ซึ่งประกอบจากชิ้นส่วนหลักดังกล่าว Multi-Level Master Scheduling ประกอบด้วย Process Industry Assemble to Order Products และ Make to Order คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ Process Industry เช่น สารเคมี อาหารสัตว์ เป็นต้น เมื่อมีความต้องการของลูกค้าเข้ามา จะบรรจุผลิตภัณฑ์ โดยการใช้ตารางประกอบขั้นสุดท้าย จะกำหนดตารางการผลิตหลักสำหรับผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดที่อาจมีบรรจุภัณฑ์ที่แตกต่างกัน Assemble to Order Products เช่น เครื่องยนต์ เครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นต้น เมื่อมีความต้องการของลูกค้าเข้ามา จะประกอบผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า โดยใช้ตารางการประกอบขั้นสุดท้าย จะกำหนดตารางการผลิตหลักสำหรับชิ้นส่วนแต่ละประเภท โดยอาศัยการประมาณความต้องการ และ Make to Order เช่น เฟอร์นิเจอร์ ชิ้นส่วนรถยนต์ เป็นต้น เมื่อมีความต้องการของลูกค้าเข้ามา จะผลิตผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า โดยใช้ตารางการประกอบขั้นสุดท้าย จะกำหนดตารางการผลิตหลักสำหรับชิ้นส่วนที่เป็น Common Part หรือวัตถุดิบ